สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของก้างนาโคคุยโวเรื่องพระเครื่องอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับช่วงแนะนำวิธีดูพร้อมแบ่งปันพระแท้นะครับสำหรับช่วงนี้คลิปนี้นะครับก็ได้ทำเนียบเหรียญของพระอาจารย์ฝั้นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่จะมาแนะนำแล้วก็แบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับจะเป็นเหรียญรุ่นไหนของพระอาจารย์ฝั้นนะครับแล้วก็มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ นี่นะครับอันนี้เป็นทำเนียบนะครับเป็นทำเนียบเหรียญของพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรนะครับถูกบรรจุไว้ในทำเนียบเหรียญของพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรเป็นรุ่นที่หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับนี่นะครับเป็นรุ่นที่หนึ่งร้อยสิบเก้าก็เป็นเหรียญที่อาอาจจะเป็นรุ่นรุ่นเดียวนะครับเท่าที่พบเจอนะครับเป็นเหรียญรุ่นเดียวที่พิมพ์ทรงนะครับพิมพ์ทรงเป็นรูปหัวใจแบบนี้นะครับนี่นะครับอ่าเป็นรุ่นเดียวเลยนะครับพิมพ์ทรงจะเป็นรูปหัวใจแบบนี้นะครับเป็นพิมพ์พระอาจารย์ฝั้นหันข้างมาทางด้านขวามือของเรานี่นะครับแบบครึ่งองค์แบบนี้นะครับนี่นะครับ อ่าระบุพระฝั้นอาจาโรนะครับตัวหนังสือเป็นคล้ายๆลายเซ็นนะครับฟอนต์ตัวหนังสือนะครับนี่นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับด้านหลังก็จะ อ่าด้านหลังก็จะเป็น ตาธนาคารนะครับนี่นะครับตาธนาคาร นี่นะครับ ธนาคารกรุงเทพนะครับนี่นะครับธนาคารกรุงเทพเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับธนาคารกรุงเทพนะครับสาขาสกลนครนะครับได้ขออนุญาตขออนุญาตนะครับพระอาจารย์ฝั้นจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมานะครับเพื่อนี่นะครับเป็นที่ระลึกครบรอบสองปีธนาคารกรุงเทพจำกัดนะครับสาขาสกลนครนะครับในวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนะครับพศสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับนี่นะครับ ก็เลยขออนุญาตจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมานะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็ส่วนมากจะต่อโค้ดนะครับนี่นะครับต่อโค้ดตัวนี้นะครับ อาจจะเป็นโค้ดตัวกอไก่แล้วก็จะมีโค้ดตัวสอเสือด้วยนะครับแต่สองเหรียญนี้เป็นโค้ดกอไก่นะครับเหรียญรุ่นนี้ครับที่พบเจอนะครับจะโค้ดกอไก่กับอาโค้ดตัวสอเสือนะครับ นี่นะครับ สำหรับการเช่าหาการพิจารณานะครับเหรียญรุ่นนี้ครับหยิบขึ้นมาก็ให้ดูพิมพ์ทรงเป็นหลักนะครับพิมพ์หน้าพระอาจารย์ฝั้นต้องแบบนี้นะครับ นี่นะครับพิมพ์หน้าตาต้องแบบนี้นะครับความคมชัดอะไรนี่นะครับ ต้องคมชัดนะครับ นี่นะครับ พิมพ์หน้านะครับ นี่นะครับหน้าตาพระอาจารย์ ก็จะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เส้นสายอะไรคมชัดนะครับพื้นผิวเหรียญด้านหน้านะครับมองดูจะเห็นเป็นนูนขึ้นมาเลยนะครับ นี่นะครับจะเป็นนูนๆนะครับไม่ใช่เหรียญบวมนะครับแต่จะเป็นนูนแบบนี้นะครับนี่นะครับ เป็นนูนๆขึ้นมานะครับ นี่นะครับ เส้นสายอะไรพวกนี้คมนะครับเส้นคอ นะครับเส้นผมคมนะครับฟอนต์ตัวหนังสือนะครับนี่นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับคำว่าอาจานี่นะครับสระอาตัวนี้นะครับขจอจานนะครับหางจอจานตัวนี้จะติดชนนะครับติดชนสระอาตัวด้านหน้านี่นะครับนี่นะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ จะติดชนแบบนี้นะครับสระอา นะครับ กับจอจานนะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือก็จะแบบนี้นะครับ พิมพ์หน้านะครับพิมพ์หน้านี้ครับ ความคมชัดนะครับนี่นะครับพิมพ์หน้าหน้าตาของพระอาจารย์นะครับ ต้องแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ลายกระหนกนี่นะครับจะมีลายกระหนกตรงนี้นะครับ ติดคมชัดนะครับติดคมชัดนะครับอ่านี่นะครับ ลายกระหนกติดคมชัดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับพิมพ์หน้านะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือนะครับนี่นะครับ ลาจอจานนะครับนี่นะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับสำหรับพิมพ์ด้านหน้านะครับหน้าตาแบบนี้นะครับ พิมพ์ด้านหลังนะครับพิมพ์ด้านหลังก็จะเป็นเรียบนะครับไม่นูนนะครับพื้นจะเรียบ นะครับเรียบไม่นูนฟอนต์ตัวหนังสือนะครับก็จะแตกต่างไปนะครับนี่นะครับแล้วก็เป็นแท่งคมชัดนะครับฟอนต์ตัวหนังสือด้านหลัง นี่นะครับ จะเป็นแท่งคมชัดเหมือนกันนะครับนี่นะครับ ต้องแบบนี้นะครับฟอนต์ตัวหนังสือนะครับด้านหลังก็นะครับ ตรงคำว่าที่นะครับ ตรงไม้เอกนี่ครับตรงไม้เอกจะเป็นข้างๆจะเป็นจุดนะครับชิดขอบนะครับนี่นะครับ จุดชิดขอบนะครับไม้เอก นี่นะครับเหรียญนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือก็เหมือนกันนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็คำว่าธนานะครับ ตรงสระอาตรงนี้นะครับสระอาตรงนี้จะมีเส้นซ้อนบางๆนะครับคล้ายๆเป็นวงกลมตรงนี้นะครับ นี่นะครับสระอาแล้วก็จะมีติ่งแหลมขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับจะเป็นเส้นซ้อนบางๆลงมาอย่างนี้นะครับแล้วตรงนี้ก็จะมีติ่งขึ้นไปนะครับนี่นะครับ แบบนี้นะครับอีกหนึ่งเหรียญก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับจะมีเส้นบางๆคมๆตรงนี้นะครับตวัดลงมานี่ครับ นี่นะครับตรงนี้ก็จะมีติ่งขึ้นไปนะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็มาดูตัวโค้ดนะครับโค้ดโค้ดกอไก่นะครับสองเหรียญนี้นะครับ นี่นะครับ ลักษณะตัวกอไก่ของโค้ดกอไก่นะครับนี่ ตัวตอกลงไปนะครับในร่องก็จะมีเส้นเสี้ยนนะครับ ร่องโค้ดนะครับลักษณะตัวกอไก่ก็แบบนี้นะครับลักษณะโค้ด นี่นะครับ นะครับอีกองค์หนึ่งนะครับ ตรงนี้จะตอกเต็มหน่อยนะครับองค์นี้นี่นะครับ นี่นะครับ ลักษณะโค้ดตัวกอไก่นะครับแบบนี้นะครับ จำด้วยนะครับโค้ดตัวกอไก่นี่นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาดูที่เบอร์ตัดกันนะครับ อ่าจะให้ดู เบอร์ตัดนะครับเบอร์ตัด อันนี้ฝั่งทางด้านซ้ายมือของเรานะครับนี่นะครับถ้าพลิกขึ้นมานี่ครับ อันนี้ค่อนข้างจะเหรียญรุ่นนี้ก็จะตัดฉีกนะครับส่วนมากนะครับตัดฉีกนะครับ นี่นะครับตัดแล้วจะฉีกแบบนี้นะครับ ตัดฉีก นะครับแต่ก็จะมีรอยฟันเฟืองบางช่วงนะครับ อ่าที่ยังเป็นเห็นรอยอยู่นะครับ นี่ นี่นะครับ แต่ส่วนมากจะตัดฉีกนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับจะมีรอยฟันเฟืองอยู่นิดนึงนะครับก่อนจะฉีกนะครับ ช่วงประมาณสัก สิบนาฬิกานี่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับจะแบบนี้นะครับ นะครับที่เหลือก็ตัดฉีกครับ ก็ฝั่งทางด้าน ขวามือของเรานะครับพลิกขึ้นมาอย่างนี้นะครับขวามือให้ดูตรงห่วงหูเหรียญนะครับ นี่นะครับ ร่องนี้นะครับนะครับชุดนี้นะครับ ห่วงหูเหรียญทางด้าน ขวามือของเรานะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับ จะมีรอยฟันเฟืองอยู่นะครับชุดนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ หูเหรียญนะครับนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับที่เหลือลงมาก็จะตัดฉีกนะครับ นี่นะครับลักษณะตัด นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทำเนียบเหรียญนะครับ รุ่นที่หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับของพระอาจารย์ฝั้น อาจารโลนะครับนี่นะครับเป็นรุ่นที่ พิมพ์ทรงสวยงามนะครับแล้วก็น่าเก็บสะสมอีกหนึ่งรุ่นนะครับราคายังไม่แพงนะครับ นี่นะครับหลักร้อยนะครับหาเก็บได้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ สุดท้ายก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมคลิปนี้จนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ อี พี นี้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ